เสร็จแล้วค่ะ <coughs> น้ำปลาหวานนะคะฝีมือ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะมีแค่หัวหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะคะหั่นซอยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวน้ำปลาหวานนะคะน้ำปลาหวานก็ส่วนผสมก็ น้ำตาลปี๊บนะคะหรือน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบของเรานะคะแต่สำหรับ เราบ้านดีงามก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะเอาไปเคี่ยวตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะตอนนี้ก็ซอยหัวหอมกับซอยพริกไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาอยู่ในตู้เย็นนานนะคะสีเขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แห้งซีดเลยนะคะ มันแข็งหมดแล้วนะคะ ต้องเอาไปนึ่ง ต้องเอาไปอุ่นไออบไอน้ำนะคะโดยการเอาไปนึ่งนะคะเขาจะได้นิ่มนะคะแล้วค่อยเอามา โขลกนะคะโขลกบดหรือว่าใส่เครื่องปั่นนะก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เราจะไม่ใส่ เพราะว่ามัน คงจะกินลำบากนะคะ <laughs> มันแข็ง เอาไว้นานจัดนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำค่ะน้ำใส่กระทะนะคะพอเขาเริ่มร้อนแล้วเราก็ ตักน้ำตาล <laughs> มะพร้าวนะคะ นี่นะคะ ตักน้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไปเลยนะคะ เรากะเอานะคะว่าเราจะเอาความหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ อยู่ที่ปริมาณน้ำที่เรา ทำน้ำปลาหวานด้วยนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะก็จะเปลืองน้ำตาลนะคะ ก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่น้ำตาลยังละลายไม่หมดนะคะ เราต้องหมั่นคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ก้นกระทะนะคะ แต่พอหลังจากที่เขาละลายกับน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็ นานๆมาดูทีหนึ่งได้เลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะหนืดได้ที่ความเหนียวได้ที่ความหวานเป็นที่เราพอใจเราก็ค่อยปิดแก๊สนะคะแล้วก็ต้องหลังจากนั้นก็ ใส่ หอมซอยแล้วก็ พริกขี้หนูนะคะ ที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ต้องรอให้เขาได้ที่ให้เขาหนืดได้ที่ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่สองสิ่งนี้ลงไปนะคะ นี่ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เขาก็เดือดปุดๆประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้ำก็เป็นสีสวยๆมากๆเลยนะคะ ลืมบอกไปนิดนึงนะคะ น้ำปลาหวานจะสมบูรณ์แบบได้ต้องมีน้ำปลาดีนะคะ น้ำปลาดีใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือ ความ ใส่ใจในการทำน้ำปลาหวานนะคะ ก็จะออกมารสชาติดีนะคะ น้ำตาลได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาดีลงไปนะคะ แล้วก็คนต่อนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมนะคะว่าเราจะใช้เค็มเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดชอบพอดีพอดีนะคะสำหรับทัพพีเดียวก็น่าจะพอนะคะสำหรับการใส่น้ำปลานะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะใช้น้ำปลานะคะของยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ เขาอร่อยมากๆนะคะ เหมาะกับการปรุงรสอาหารนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊ส ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็ จะโรยสิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย คนให้เข้ากัน เนี่ยค่ะทำน้ำปลาหวานง่ายๆนะคะ <laughs> กับดีงามชาแนลนะคะ ส่วนกุ้งแห้งเนี่ยกำลังตัดสินใจนะคะว่า เราจะเอากุ้งแห้งไปคั่วก่อนดีไหมนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ครกหินนะคะ บดเบาๆนะคะ แล้วก็โรยลงไปอีกทีนึงนะคะ ที่เคี่ยวเมื่อสักครู่นี้ ก็เสร็จแล้วนะคะ พอ น้ำปลาหวานเริ่มเย็นลงนะคะ เราก็ใส่ พลาสติกแบบนี้นะคะที่มีฝาปิด เพื่อที่จะเวลาเราทานไม่หมดนะคะ เราสามารถเอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ อันนี้กระปุกเก่าของมันคือน้ำปลาหวานตาระฆังทองนะคะ ซึ่งหาซื้อได้นะคะ ที่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ นี่ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ที่เราทำเตรียมเอาไว้นะคะ ทานกับน้ำปลาหวานนะคะ อร่อยเปรี้ยวปากนะคะ อดไม่ไหวแล้วนะคะ อดใจไม่ไหว ขอชิมก่อนนะคะ ขอชิม ก็ในที่สุดก็ใส่กุ้งแห้งไปด้วยนะคะ อร่อยมากเลย ฝีมือใครเนี่ย <laughs> ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ